โคตรโพ่อู้ พวบโบ มันเลิศมาก เลิศมากค่ะ เลิศมาก วางไว้ถึงวางไว้ถึง สุดยอด สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ อากาศก็ชิวๆค่ะ ประมาณสิบหกสิบเจ็ดองศา ชิวๆข้างขุดหยังล่ะลูก ขุดหยังล่ะลูกม่อมผุนเบิ่งตีน ตีนม่อมมาก ปลาคาเก็บเห็ดเพิงกันโซนเห็ดเพิงมัน ไอ้อะไรนี่ต้มหม้ออยู่นี่ค่ะ เห็ดเพิงเขาเห็นไหม ขาวจั๊วอยู่นี่ โอ้ย งามมาก หน้าตาดีมาก โอ้ย สวยสุดๆ สวยสุดๆ โอ้ เยอะเราเนี่ย อุ้ยขาบ่แม่งนะ ขาแน่นเนี่ยขาแน่น ไม่แมงเลย สวยมาก โอ้ยเบิ่งเห็ดเพิงเฮา คุณดอกนึงจนเทินนี่พุ่น สวยมาก ดอกนี้เป็นแต่ได้กินอู้แน่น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 อยู่ มาเบิ่ง แน่นดีอยู่ค่ะ เลิศอยู่เลิศอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พุ่นพุ่นดอกนึง สุดสวย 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 ขาแน่นติ๊ก เลิศเลย เลิศเลยจ้า เลิศมาก มันเลิศมาก อ้างแมง บ่ค่ะ โอ้ ดีค่ะแมงบ่เลิกปานไหนค่ะ อืมเลิศมาก แยกถุงค่ะ เดี๋ยวไปทับเห็ดเหลืองเฮาแตก ละนุ่งละนาว นี่กับแมงเห็นปะ แมง แต่ว่ามันก็พอได้อยู่นะ ทางนี้เป็นติดล่าจ้ะ เลิศเลิศเลิศ ปุ่นเดียวเก็บเห็ดเพิงออกค่ะ เสียงล่มเนี่ยสวดสวดมา ยังมาโผล่เห็ดเพิงแล้วค่ะ สุดยอดได้อยู่ เห็ดเหลืองเขาใส่ถุงไว้กันค่ะ เยอะเยอะ เป็นโลคุยพร้อม เห็ดเผิงเขาทั้งเนิ่นมา ตุปุตุปุอยู่นะ ว่าเป็นแต่ได้กินเนี่ยค่ะ เห็นว่ามันได้กินอยู่บ่อดอกเนี่ย ถ้าดอกนี่มัน มันนั่นแล้วติดล่า บ่เก็บบ่กินกับพากันเตะถิ่มเลยได้คน โพดโพพากันเล่นถิ่มหมด งามอยู่ด้วยล่ะนี่ เบิ่งดู ขากระติดเหลืองนิดหน่อยเล็กน้อยเล็กน้อย ได้อยู่ เห็นว่าก็ได้ ลีโอเอ้ย ตุปุนี่ตุเปาะนี่ เอาหัวนี่เก็บไปโลดนี่ เดี๋ยวคนสีทำลายทำลายมันอีกเฮ้ย มาเลิศนะเนี่ย ตุโปะเลย เนี่ยมึงดูพากันบ่กินพากันบ่เฮ็ดหยังอะพากัน เอาของคนถิ่ม เป็นตาหนายในฝรั่ง โอ้ยขาก็งาม เด็ดมาก สวยอยู่สวยอยู่ เพิงน้อยเพิงน้อย อืมบรูนซบจ้ะ เพิงน้อยหัวสีน้ำตาล ถ้าดอกมันแก่แห้งๆแตะมันสิแหล่ขึ้นมาทันทีแต่ว่านี่แตะบ่ทันแหล่ค่ะ กำลังสิย่างไก่ค่ะเกือบบ่เห็นนาง โอ้ยแฝดแฝดหัวงามครูของเฮา ดูเขาสักก่อน ริมน้ำอีกแล้ว แต่หัวด่วนแท้น้อ โคตรโพ่อู้ ควบโอ้ มันเลิศมาก เลิศมากค่ะเลิศมาก วางไว้ถึงวางไว้ถึง สุดยอด สุดยอดมากค่ะ สว่าง เห็ดปักนาว นั่งว่านั่งว่า สวยงามโอ้ยเบิ่งแมง แมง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  ไปช้ำนี่ละปะ แต่ว่านี่เนียนอยู่โอ้เนียนกับแมงมึงดูแมง แมงจนว่าได้นี่ พอได้อยู่ดอกซ้ำนี่ปะ โอ้เป็นดอกนึงเจือนเทินอยู่นั่นเห็นไหมคะ เจือนเทินอยู่นั่นเพียเจือนเทินอยู่นี่ได้ปะ แกก็หมู่ว่านนี่มันนี่ หมู่ว่านนี่มีแต่แบบละอ่อนละอ่อน อุ้ย บักใหญ่เลย เดี๋ยวหมดกับมี อย่างใหญ่อย่างใหญ่อยู่ ขาน่าจะแน่นอยู่นะเนี่ย โอ้ย แน่นจังได้แม่ง ตึบอึบนะตึบอึบ เอาไอ้ฟองน้ำออกค่ะ ตรงสปอร์มัน สวยงามแล้ว เต็มตาเต็มตามัน ปาดปาดปาดนี่ ดอกสองดอกสามดอก แต่ว่าสภาพเนี่ยโอ้โห ยับเยินยับเยินอยู่ ภาพยับเยินพ่อประมาณค่ะทั้งสามดอกเลย หนูเป็นตาได้ปะ แต่เป็นเป็นแต่มีเจ้าของเลย โอ้โห อูด พอทึ่งพอทึ่ง พอทึ่งโอ้ย หัก ทาก โอ้เขี่ยใส่เจ้าของซะ พอดหักอย่างเลือก งามงามอยู่งามอยู่ดอกนี่งามอยู่ สองดอกนี่เป็นตาได้ปะ โอ้ยสภาพ สภาพสภาพ โอ้ยโอ้เซ่อยู่ เอา ดอกหนึ่ง โอ้หัวก็ขึ้นก็ไม่ได้พ่น หัวก็ขึ้นก็ไม่ได้พ่นดินนะจ๊ะ เละ โอ้ยนี่สวยอยู่นี่ นี่สวยเลยนี่ ขาติดเหลืองน้อยๆ สวยสวยสวย โอ้ยไล่ไล่ไล่ไหมติดเหลืองนิดเดียวตรงนี้ มันเล็ด อันนี้เดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยว ขางามอยู่ อืมเลิศเลย ตาเต็มตาว่ะ เห็ดเหลืองที่มีอยู่นี่ ป้านี่ย่างสุปีบ่เคยเห็นเห็ดเหลืองอยู่นี่จักเทื่อจ้ะ ปีนี้มีปีนี้มีเห็นมั้ย ว่าปีนี้ มันชุ่มมันชื้น อากาศดี เห็ดมีเต็มพื้นที่ว่ะ เห็ดเผิงแม่ขวัญ ใหญ่เท่านี้จากแม่ขวัญหมดแล้ว ลองดู เนี่ย สามดอกเนี่ย ใหญ่หมด ใหญ่หมดใหญ่หมดใหญ่หมดแล้วค่ะใหญ่หมดแล้ว บ่ได้เบิ่งดู สาม สามดอกนี่ใหญ่เลย พากันมาหลีอยู่ในป่า ปล่อยไปปล่อยไป ไปแหละนั่นนะ ปล่อยเขาไป นี่เพิงน้อยเฮา โอ้ยกำลังตุปุติปิ นี่นี่ที่ต้อยตรงนี้ค่ะ แล้วมันสิแล่ขึ้นมานี่ เอกลักษณ์เขา พี่พี่ดอกนี่ ป๊อดอ้วน อ้วนปันเพิงไงเลย โพดโพดดอกเนี่ย โอ้ยแม่งคือกันนะมา เห็นบอกแม่งกันว่า โอ้ยแม่งกินกลาง แต่พ่อได้กินอยู่หรอก กินก็กินแม่งไปเลย นี่กินแต่แม่ขวัญนี่วะผู้อื่นกินวะ น้อย น่ารักน่ารัก อุ้ยขาลาย ขาลายยักษ์ขาลายยักษ์ น่าจะแก่แล้วแต่ใหญ่มากมันจะเบิ่ง โอ้ พุ่นพุ่นดอกน้อยๆดอกน้อยๆไป ดอกน้อยๆนี่อึ๊บ โอ้ พอได้ มองนี้มันสิเป็นขาวๆเลยแล้วก็ลายดำๆนั่น มันมีสองแบบสองแบบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน